สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันอังคารสีชมพูใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ หนังสือเสริมประสบการณ์ คณิต วิทย์ คิดสนุก ค่ะเด็กๆนำหนังสือขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้านี้นะคะ หน้าที่สิบค่ะ สิบเลขหนึ่งกับเลขศูนย์อยู่มุมนี้นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ เด็กๆสังเกตรูปภาพสิคะว่ามีภาพอะไรบ้าง ภาพอะไรคะ มีภาพตะกร้าใส่ผลไม้ใช่ไหมคะ ผลไม้มีหลายชนิดนะคะ มีทั้งส้ม ชมพู่ แล้วก็อะไรนะคะ สับปะรดใช่ไหมคะ อ้าว เด็กๆฟังนะคะ ฟังคำสั่งคุณครูนะคะ ให้เด็กๆเขียนวงกลมนะคะ ล้อมรอบภาพคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งตรงนี้นะคะ คุณยายไปเก็บผลไม้มานะคะ มีอะไรคะ มีส้มนะคะ เด็กๆฟังคำสั่งนะคะ ผลไม้ในตะกร้าใบใดหนักกว่า ใบที่หนึ่ง มีผลไม้ทั้งหมดอยู่ กี่ผลคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ผลใช่ไหมคะ ใบที่สอง มีกี่ผลคะ หนึ่งผลใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะ ว่า ตะกร้าใบไหนหนักกว่าคะ ใบที่หนึ่งหรือใบที่สองคะ ใบที่หนึ่งใช่ไหมคะ เก่งมากเลย อ่ะให้เด็กๆวงกลมนะคะ อ่าครูป้อมทำเสร็จแล้ว เด็กๆทำเสร็จหรือยังคะ ค่ะ ตบมือให้คนเก่งหน่อยค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สามนะคะ คุณครูจะอ่านโจทย์ให้เด็กๆนะคะ ผลไม้ในตะกร้าใบใดเบากว่า อ้าว เด็กๆวงกลมไปเลยค่ะ ใบไหนคะ ค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อสาม ผลไม้บนตาชั่งใดหนักเท่ากัน อันไหนหนักเท่ากันคะ ค่ะ ให้เด็กๆลงมือทำเองเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆทำหน้าที่สิบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้านี้นะคะ หน้าที่สิบเอ็ดเลขหนึ่งสองตัวอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ แล้วอ่านตามคุณครูนะคะ การเปรียบเทียบปริมาตรนะคะ คำสั่งนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพและเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เอาเด็กๆสังเกตสิคะมีภาพอะไรมีภาพเด็กใช่ไหมคะเด็กน้อยใช่ไหมคะแล้วก็มีขวดนมแต่ละชนิดต่างกันนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะอ่านตามคุณครูค่ะเด็กน้อยหิวนมมากช่วยเลือกนมให้เด็กน้อยหน่อยนะ ข้อหนึ่งเด็กๆสังเกตนะคะมีภาพนมอยู่สามขวดนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ฟังนะคะ เด็กน้อยอยากกินนมที่มากกว่าภาพที่กำหนดภาพที่กำหนดก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ และเด็กๆดูสังเกตดูนะคะว่านมขวดที่หนึ่งกับขวดที่สอง ค่ะนมขวดไหน มากกว่า ขวดนี้คะ ขวดนี้ใช่หรือเปล่าคะ ขวดนี้ใช่หรือเปล่าคะดูนะคะค่ะขวดนี้นะคะขวดนี้มากกว่าขวดนี้นะคะให้เด็กๆเขียนวงกลมขวดที่ มากกว่าภาพที่กำหนดเขียนวงกลมลงไปเลย อ้าวข้อต่อไปนะคะ ข้อสองเด็กน้อยอยากกินนมที่น้อยกว่าภาพที่กำหนดภาพที่กำหนดก็คือตรงนี้นะคะเด็กๆสังเกตดูสิคะ ว่านมขวดนี้กับขวดนี้ ขวดไหนที่น้อยกว่าขวดที่ครูป้อมชี้คะ ค่ะขวดนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียน วงกลมลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อสาม เด็กน้อยอยากกินนมที่เท่ากับภาพที่กำหนดอ่าภาพที่กำหนดคือภาพนี้นะคะเด็กๆสังเกตดูสิคะว่ามีนมอยู่สองขวดขวดที่หนึ่ง ขวดที่สองขวดไหนที่เท่ากับขวดที่กำหนดให้ขวดที่คุณครูชี้นี่คะขวดไหนคะ สองขวดนี้ขวดไหนคะขวดนี้ใช่ไหมคะค่ะเก่งมากเด็กๆก็วงกลมลงไปเลยนะคะ ค่ะลงมือทำได้แล้วค่ะ ค่ะใบงานสำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆหยิบใบงานนะคะ นี่ขึ้นมาเลยค่ะอ่านตามคุณครูนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ ชื่อหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนคำชี้แจงให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงามเป็นภาพอะไรเอ่ยเป็นภาพอะไรคะค่ะเก่งมากเป็นภาพโทรศัพท์นะคะเด็กๆเคยเห็นโทรศัพท์แบบนี้ไหมคะ ค่ะโทรศัพท์แบบนี้นะคะ มีหลากหลายสีสันใช่ไหมคะค่ะวันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆระบายสีภาพโทรศัพท์นะคะให้สวยงามเลยสีอะไรก็ได้ตามใจชอบค่ะลงมือทำได้แล้วค่ะ